ช่วง Innovation Focus เจาะนวัตกรรม
เข้าสู่ช่วง Innovation Focus เจาะนวัตกรรมวันนี้นะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่โควิดก็ต้องลุ้น ฝุ่นก็ต้องระวังเพราะว่าฝุ่นกลับมาอีกแล้วนะคะ พอพูดถึงฝุ่น PM สองจุดห้า หลายคนนะคะ โดยเฉพาะในสังคมก็จะมองไปที่โรงงานอุตสาหกรรมว่าเป็นผู้ปล่อยมลพิษหรือว่า PM สองจุดห้า หรือเปล่า ซึ่งจากข้อมูลจริงๆต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อยเท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามเราก็จะมาสอบถามท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษในเรื่องนี้ค่ะ ท่านอรรถพลเจริญชันษาค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
เรียนถามเพื่อความมั่นใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย PM สองจุดห้า ที่เกิดจากบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมถือว่าเป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะท่าน
แหล่งกำเนิดของ PM สองจุดห้า เนี่ยมีอยู่สองพื้นที่หลัก
ค่ะ
คือพื้นที่ในเมือง
ค่ะ
กับพื้นที่นอกเมือง
ค่ะ
พื้นที่ในเมืองเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจราจรเรื่องของการเผาไหม้รถยนต์แล้วก็ฝุ่นควันที่มาจากการดำเนินกิจการอุตสาหกรรม
ค่ะ
ถ้าเป็นนอกเมืองก็มาจากการเผาในที่โล่งเช่นเผาที่นาเผาไร่อ้อยเผาข้าวโพดอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ในส่วนของอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า หรือฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยได้มีการศึกษาวิจัยโดยสถาบัน เอ ไอ ที นะก็พบว่ามีปริมาณที่ไม่มากไม่เกิน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากภาคอุตสาหกรรมนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องก็ต้องดูก็ต้องควบคุมนะเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามีมาตรฐานว่าด้วยเรื่องของกิจการอุตสาหกรรมอยู่จะต้องมีการปลดปล่อย PM สองจุดห้า ไม่เกินกำหนดที่เรากำหนดมาตรฐานไว้
เมื่อไปตรวจแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าให้ความร่วมมือดีไหมคะ แล้วในส่วนที่ไม่ให้ความร่วมมือปล่อยมลพิษ PM สองจุดห้า มาจริงๆเนี่ยมีมาตรการในการดำเนินการยังไงคะ
โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีมีหลายประเภทนะครับมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับมีทั้งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทั้งบางทีก็ลักลอบ ทำกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตก็มีก็มีนะครับส่วนใหญ่โรงงานที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่หรือโรงงานที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยจะอยู่ภายใต้ควบคุมของหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วแล้วก็จะมีมาตรฐานที่ชัดเจน
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็โรงงานใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยนะครับ
อืม
อาจจะมีบ้าง
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ค่อยที่จะทำเกินมาตรฐานแต่ยังมีโรงงานขนาดกลางขนาดเล็กที่ที่ยังยังอยู่ภายนอกการควบคุมของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เพราะว่ามีเยอะมากนะครับก็ต้องไปตรวจกัน
ค่ะ
นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ได้รับการร้องเรียนในเรื่องของการ รับซื้ออ้อยและเสร็จแล้วเนี่ยเอาเอาอ้อยไป แปรรูป
ค่ะ
ทำเป็นน้ำตาลหรืออันมีการรวมกองที่ก่อให้เกิดฝุ่นมีการปล่อยฝุ่นควันออกมาตรงนี้เราก็เข้าไปดูแลแล้วเข้าไปช่วยเหลือแล้วขอให้โรงงานเนี่ยรีบแก้ไข
ค่ะ
แต่ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีฮะก็ก็รีบแก้ไขแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ก็คือว่าไม่ค่อยหละหลวมบางทีคนในสังคมอาจจะมองเห็นโรงงานขนาดใหญ่มองว่าจะต้องปล่อยมลพิษมากกว่าแต่จริงๆไม่ใช่เลยยิ่งโรงงานขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมีมาตรฐาน
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ทราบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็มีนโยบายในการที่จะกำหนดมาตรฐาน
นะคะ
PM สองจุดห้า ณ ปล่อง ควัน
อืมค่ะ
ควันไฟที่พ่นออกมาจากโรงงานเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะถ้าถ้าออกเป็นระเบียบ
ค่ะ
ออกมาได้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ตรงจุดเลย
ใช่ครับ
นะคะ ทีนี้เรียนถามท่านอธิบดีนะคะว่าอย่างโรงงานขนาดใหญ่ที่อย่างที่บอกว่าถ้าเขาปล่อยปละละเลยหรือว่าละหลวมเนี่ยคือไม่คุ้มกับภาพลักษณ์นะคะ รวมถึงเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆ ทีนี้อยากเรียนถามว่าเขามีวิธีการหรือว่านวัตกรรมเทคโนโลยีในการควบคุมการปล่อยมลพิษยังไงคะ
จริงในกระบวนการผลิตเนี่ย เขาจะมีตัวตัวเขาเรียกว่าตัวคัดกรอง
ค่ะ
ของ การเผาไหม้ส่วนใหญ่ฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยจะมาจากภาคการผลิตที่มีหม้อต้ม
ค่ะ
ที่มีหม้อต้มที่มีการเผาไหม้
อืมค่ะ
สรุปง่ายๆคือมีการเผาไหม้แล้วเอาวัสดุอะไรต่างๆไปเผาไหม้ ในกระบวนการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะเกิดฝุ่นควัน
ค่ะ
ยิ่งถ้าเผาไหม้สมไม่สมบูรณ์เนี่ย PM สองจุดห้า มันก็จะปลดปล่อยมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการในการแก้ไขปัญหาก็คือทำให้เผาไหม้สมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
แล้วในระหว่างที่มันปลดปล่อยควันไฟออกมาเนี่ยก็จะต้องมีตัวดูดซับ
อืมค่ะ
PM สองจุดห้าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะออกมาไม่เกินค่ามาตรฐาน
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ก็เป็นกระบวนการในการดูแลของภาคโรงงานอุตสาหกรรมนั้นๆนะคะ ทีนี้พูดถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกรมควบคุมมลพิษ มีมาตรการในการดำเนินการดูแลภาคโรงงานอุตสาหกรรมยังไงบ้างคะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านเอาจริงเอาจังเรื่องนี้มากโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยมลพิษทุกด้านไม่ว่าจะเป็นอากาศน้ำหรือจะเป็นกากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ท่านให้ความสำคัญมากนะเรามีชุดในการที่จะไปช่วยเหลือเราทำงานร่วมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมร่วมกันแล้วก็ในระดับจังหวัดก็จะไปร่วมกับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทำงานร่วมกันแล้วก็มีการออกตรวจ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นเป็นเป็นการออกตรวจตามปกตินะครับที่จะต้องไปตรวจสอบว่าหนึ่งเดือนสองเดือนครั้งเนี่ยไปดูว่าเขาภายใต้มาตรฐานหรือเปล่าแล้วเราก็ไปดู มิเตอร์ไปดูอุปกรณ์ในการตรวจวัดนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตรวจตามข้อร้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนถ้ามีการร้องเรียนมาโดยเฉพาะสายด่วนหนึ่งหกห้าศูนย์ของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเราก็จะไปดูร่วม
ค่ะ ล่าสุดก็เห็นว่ามีร้องเรียนมาและกรมควบคุมมลพิษก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการลงพื้นที่ไปตรวจเลยใช่ไหมคะ
ทันทีเลยครับไปทันทีเลย
ค่ะให้ท่านอธิบดีเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างเช่นกรณีที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็มีโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่งรับซื้ออ้อยแล้วก็ไปไปผลิตน้ำตาลแต่ในกระบวนการนั้นนะก็มีการทำให้เกิดฝุ่นขึ้นมาพี่น้องประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็มีฝุ่นผงต่างๆเนี่ยตกมาที่บริเวณบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก่อก่อให้เกิดความรำคาญแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัย เราก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะทั้งหมดเลยทุกหน่วยงานในระดับจังหวัดเข้าไปช่วยกันแล้วก็ส่งเจ้าที่ส่วนกลางของเราไปดูด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ส่งสถานีวัดตรวจอากาศเข้าไปตรวจด้วย
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาให้ได้ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วตรงนี้เองเราก็เชิญทางโรงงานมารับทราบ
ค่ะ
แล้วก็ ให้โรงงานเนี่ยเขามาเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เขาจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็
ค่ะ
ยินยอมแล้วก็ทำด้วยความเต็มใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็แก้ไขในส่วนของโรงงานที่จะทำไม่ให้ไม่ให้เกิดมี PM สองจุดห้า ขึ้น
ค่ะ ให้จบลงด้วยดีแล้วก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ระหว่างโรงงานกับภาคสังคมค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ คือเราไม่อยากจะใช้มาตรการทางกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่สามารถดำเนินการได้เราก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย แต่ว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องเราก็เราก็จะให้คุยกัน
ค่ะ ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราต้องยึดถือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อย่างที่บอกไป แล้วในส่วนของอื่นๆ นอกจากโรงงานอุตสาหกรรม อย่างเรื่องของการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ภาคอื่นๆล่ะคะ กรมควบคุมมลพิษมีมาตรการดูแลยังไงคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเป็นโรงงานเล็กๆนะครับ
ค่ะ
โรงงานที่มีการไปหลอมเศษพลาสติก มีการเผาขยะ
ค่ะ
หรือ อาจจะเป็นกลุ่มหรือเป็นบริษัทบางรายที่ไปรับรอบเผากากของเสียหรือทิ้งกากของเสียตรงนี้เราก็พยายามตรวจนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยที่เรามีสถานีตรวจ วัดอากาศของเรากระจายอยู่ทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ
เราก็พยายามจะดูที่แอปพลิเคชัน Air for Thai ว่าตรงไหนเมื่อมันโชว์นะครับค่าที่เกินมาตรฐานที่เป็นสีส้มสีแดงเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะส่งสายตรวจลดฝุ่นเนี่ยไปประสานหน่วยงานแล้วลองเช็คดูว่าฝุ่นนี้มันมาจากอะไรกันแน่
ค่ะ
มาจากการเผาในที่โล่งมาจากภาคการจราจรหรือมาจากโรงงาน
ค่ะ
ตรงนี้เราสามารถ ตรวจสอบหาแหล่งกำเนิดได้ถ้ามาจากโรงงานเราก็จะรีบไปที่โรงงานแล้วก็ขอให้มีการแก้ไขโดยด่วนเลย
ค่ะ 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 แอร์โฟร์ไทยนี่ตรวจเช็คได้เลยนะคะเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันเลยในยุคนี้
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ร่วมกันเป็นหูเป็นตาได้ อยากจะให้ท่านอธิบดีนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะร่วมกันสอดส่องดูแลค่ะ
ครับก็ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะฮะเรื่องของมลพิษโดยเฉพาะฝุ่นจิ๋วตัวร้ายของเรา PM สองจุดห้า เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย ถ้าทุกคนนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตา แล้วก็ช่วยกันลดกิจกรรมต่างๆที่ก่อให้เกิดฝุ่นนะครับผมก็จะทำให้พี่น้องประชาชนในประเทศไทยของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ แจ้งเข้ามาได้หมายเลข หนึ่งหกห้าศูนย์
ห้าสิบ สายด่วนควบคุมมลพิษครับ
นะคะ ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะ ท่านอรรถพลเจริญชันษาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันค่ะ